คุณเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์มันต่างไปจากเดิม คุณรู้สึกเบาขึ้นที่นี่และเดินได้ง่ายขึ้น คุณตัดสินใจที่จะลองทำเรื่องที่คุณอยากลองมาตลอด กระโดดบนดาวบริวารของโลก และแม้ชุดอวกาศของคุณจะเทอะทะ แต่คุณก็ลอยขึ้นไปได้จริงๆ วู้ฮู้เอาล่ะ คุณยังคงเดินต่อไปบนพื้นผิวดวงจันทร์ แต่แล้วคุณก็รู้สึกแปลกๆ พื้นใต้ฝ่าเท้าของคุณกำลังสั่นงั้นหรอ รู้สึกราวกับว่าเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย มันคืออะไรน่ะ น่าประหลาดใจที่ครั้งนี้ลางสังหรณ์ของคุณไม่ได้ทำให้คุณผิดหวัง เกิดแผ่นดินไหวขึ้นจริงๆ ที่จริงมีแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์สี่ประเภทที่รุนแรงพอที่จะตรวจจับได้จากระยะไกล มีแผ่นดินไหวระดับตื้นบนดวงจันทร์ที่เกิดขึ้นลึกกว่า หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรใต้พื้นผิว จากนั้นมีการสั่นเนื่องจากอุกกาบาตชน แผ่นดินไหวจากความร้อนเกิดขึ้นเมื่อเปลือกดวงจันทร์ที่เย็นจัดขยายตัว มันเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ยามเช้าส่องสว่างดาวบริวารหลังจากค่ำคืนหนาวเหน็บบนดวงจันทร์ที่ยาวนานสองสัปดาห์ และยังมีแผ่นดินไหวระดับตื้นบนดวงจันทร์อีกด้วย พวกมันเป็นประเภทเดียวที่คล้ายกับแผ่นดินไหวบนโลกของเรา แผ่นดินไหวระดับตื้นเกิดขึ้นที่ความลึก สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลเมตรใต้พื้นผิว และพวกมันทรงพลังและอันตรายที่สุด ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เครือข่ายแผ่นดินไหวอพอลโลบันทึกการเกิดแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ได้ ยี่สิบแปด ครั้ง และบางครั้งวัดได้เกิน ห้า ริกเตอร์ บนโลกนี้แผ่นดินไหวแบบนั้นรุนแรงพอที่จะทำให้ปูนปลาสเตอร์ร้าวและล้มเฟอร์นิเจอร์หนักๆได้นอกจากนี้แผ่นดินไหวระดับตื้นบนดวงจันทร์ยังเกิดขึ้นนานมากเมื่อเทียบกับแผ่นดินไหวบนโลก เมื่อเริ่มขึ้นก็อาจต่อเนื่องนานถึง สิบ นาที สำหรับแผ่นดินไหวบนโลกโดยเฉลี่ยมักจะเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลา สิบถึงสามสิบ วินาที นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวระดับตื้นบนดวงจันทร์และมันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่ หนึ่งในทฤษฎีระบุว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์เกิดขึ้นที่ขอบของหลุมอุกกาบาตที่ค่อนข้างใหญ่และอายุน้อย ซึ่งอาจยุบตัวเป็นครั้งคราวที่น่าสนใจคือดวงจันทร์และโลกไม่ใช่สถานที่แห่งเดียวที่เกิดแผ่นดินไหว ไม่เลย เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกแผ่นดินไหว การสั่นสะเทือนและการโยกไหวในบริเวณอื่นๆของระบบสุริยะของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่นดาวพุธ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังหดตัวลง และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมันจึงดูเหมือนว่ามีการเคลื่อนตัวของเปลือกดาวเคราะห์บ่อยนัก หรือดาวศุกร์ ดาวเคราะห์นี้เป็นปริศนาเปลือกดาวเคราะห์สำหรับผู้เชี่ยวชาญ ในตอนนี้ดาวศุกร์ไม่มีแผ่นเปลือกดาวเคราะห์ และอาจไม่เคยมีแผ่นเปลือกดาวเคราะห์มาก่อนเลย แต่พื้นผิวมีรอยพับและรอยตำหนิ ดูราวกับว่ามันอาจมีแผ่นเปลือกดาวเคราะห์ ในทางกลับกัน ลักษณะเหล่านี้อาจปรากฏขึ้นเนื่องจากกระบวนการอื่นๆ เช่น ภูเขาไฟระเบิด แม้ว่าเราจะไม่ได้สังเกตการเกิดแผ่นดินไหวบนดาวศุกร์ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตรวจจับได้เนื่องจากการสั่นสะเทือนของพวกมันดูเหมือนจะกระเพื่อมผ่านชั้นบรรยากาศหนาทึบของดาวเคราะห์เอาละดาวอังคาร เรารู้แน่นอนว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีการเคลื่อนตัวของเปลือกดาวเคราะห์บ่อยๆ ยานลงจอดของนาซาได้ติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวบนพื้นผิวของดาวเคราะห์แดง และในปี สองพันสิบเก้า มันก็วัดการเกิดแผ่นดินไหวบนดาวอังคารครั้งแรกได้ หลังจากนั้นยานก็ยังคงบันทึกแผ่นดินไหวต่อไป แต่ก็อ่อนแอมาก จนถ้าเกิดขึ้นบนโลกของเรา พวกมันทั้งหมดจะถูกกลบด้วยเสียงพื้นหลังของมหาสมุทรโลก แต่วัตถุอวกาศไม่จำเป็นต้องเป็นดาวเคราะห์เพื่อที่จะมีการเคลื่อนไหวของเปลือกดาวเคราะห์อย่างเช่นดาวพลูโตในตอนนี้ดาวเคราะห์แคระดวงนี้มีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาอยู่ในปี สองพันสิบสี่ ยานอวกาศ New Horizons ของ นาซา ได้บินผ่านระบบดาวพลูโตและมันได้บันทึกลักษณะทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนบนดาวเคราะห์แคระดวงนี้นักวิทยาศาสตร์สรุปว่าดาวพลูโตอาจสั่นสะเทือนหรือฉันควรเรียกมันว่าแผ่นดินไหวบนพลูโตดีเมื่อมหาสมุทรที่เป็นของเหลวกลายเป็นน้ำแข็งและละลายอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งของดาวเคราะห์แคระดาวบริวารของดาวพฤหัสบดียูโรปาและไอโอรวมทั้งดาวบริวารของดาวเสาร์ไททันและเอนเซลาดัสก็มีการเคลื่อนตัวของเปลือกดาวเคราะห์บ่อยเช่นกันแม้พวกมันจะมีขนาดเล็กก็ตามพวกมันมีตั้งแต่ภูเขาไฟและปล่องไอน้ำไปจนถึงมหาสมุทรใต้ผิวดินฉันมั่นใจได้เลยว่าคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเหล่านี้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา มีสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกที่เกิดแผ่นดินไหวมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด มันเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ และทอดยาวรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งแต่นิวซีแลนด์ไปจนถึงอเมริกาใต้ อืม ฉันว่าดูเหมือนเกือกม้ามากกว่า เอาเถอะ ผู้เชี่ยวชาญอ้างว่าแผ่นดินไหวนับไม่ถ้วนเหล่านี้เกิดจากภูเขาไฟจำนวนมากในภูมิภาคนั้น และการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องของแผ่นเปลือกโลก เกิดแผ่นดินไหวประมาณครึ่งล้านครั้งบนโลกทุกปี แต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นลึกมากในเปลือกโลก และมีแค่อุปกรณ์พิเศษเท่านั้นที่ตรวจจับได้ เรารู้สึกถึงแผ่นดินไหวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีแค่หนึ่งร้อยครั้งเท่านั้นที่สร้างความเสียหายได้ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่บันทึกไว้เกิดขึ้นในชิลีในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มันแรง เก้าจุดห้า ตามมาตราริกเตอร์ และมีอำนาจทำลายล้างอย่างแท้จริง ในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหว เครื่องวัดแผ่นดินไหวตรวจจับและบันทึกคลื่นไหวสะเทือนที่เคลื่อนที่ไปทั่วโลก พวกมันเขย่าโลกเป็นเวลาหลายวัน ส่วนแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในสหรัฐ มันแรง เก้าจุดสอง และเกิดที่阿拉สกา แล้วก็นะ 阿拉สกาและแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่เกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายที่สุดในสหรัฐ และเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดในโลก เกิดแผ่นดินไหวแรง เจ็ด ริกเตอร์ที่นั่นแทบทุกปี แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ทำให้ระยะเวลาหนึ่งวันของทั้งโลกสั้นลงได้ นาซาอ้างว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มากเคลื่อนแกนโลกของเราได้ และทำให้ระยะเวลาของวันเปลี่ยนไปด้วย แน่นอนว่าคุณจะไม่สังเกตเห็น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนี้มีหน่วยวัดเป็นไมโครวินาที และหนึ่งไมโครวินาทีเท่ากับหนึ่งในล้านของวินาทีนักวิทยาศาสตร์คิดว่าแผ่นดินไหวเกาะสุมาตราแรง เก้าจุดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ ทำให้วันสั้นลง หกจุดแปด ไมโครวินาที แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งที่สุดก็ทำนายแผ่นดินไหวไม่ได้ ส่วนใหญ่เป็นเพราะกลไกที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอยู่ใต้ดินลึกมาก แต่ทุกวันนี้ผู้คนได้เรียนรู้รอบเวลาที่แม่นยำมากขึ้นว่าอาจเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเมื่อไหร่ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้จากภูเขาไฟระเบิดหรืออุกกาบาตชน แต่ส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกของเรา พื้นผิวโลกประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลก สิบห้าถึงยี่สิบ แผ่นที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา ความกดดันจะเพิ่มขึ้นเมื่อพวกมันเคลื่อนตัว และสิ่งนี้อาจทำให้เปลือกโลกของเราแตกได้ ซานฟรานซิสโกกำลังมุ่งหน้าสู่ลอสแองเจลิสในขณะนี้ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ประมาณ สอง นิ้วต่อปี เร็วเท่ากับที่เล็บของคุณยาว มันเกิดขึ้นเนื่องจากรอยเลื่อนแซนแอนเดรอัสทั้งสองด้าน ซึ่งเป็นรอยเลื่อนระดับทวีปที่ทอดยาว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรผ่านแคลิฟอร์เนีย กำลังเคลื่อนที่ผ่านกันและกัน เพราะงั้นในอีกไม่กี่ล้านปี ลอสแองเจลิสและซานฟรานซิสโกจะเป็นเพื่อนบ้านกัน ทะเลสาบ บ่อน้ำ และลำคลองอุ่นขึ้นเล็กน้อย และเริ่มมีกลิ่นเหม็นก่อนเกิดแผ่นดินไหว มันเกิดขึ้นเนื่องจากแก๊สถูกปล่อยออกมาเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัว สัตว์ส่วนใหญ่รู้สึกถึงสัญญาณเหล่านี้และเปลี่ยนพฤติกรรม ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าคางคกหายไปหมดก่อนเกิดแผ่นดินไหวในอิตาลีในปี สองพันเก้า แต่ทันทีที่ภัยธรรมชาติยุติลง พวกมันก็กลับมา แม้ว่าแผ่นดินไหวจะจบลงแล้ว คุณก็ยังอาจเห็นน้ำซัดสาดในสระว่ายน้ำของคุณ ไม่จำเป็นต้องกังวล นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคลื่นเซสน้ำซัดไปมาได้หลายชั่วโมงหลังจากแผ่นดินไหวสิ้นสุดลง ตัวอย่างเช่น สระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยแอริโซนาสูญเสียน้ำบางส่วนจากคลื่นเซสที่เกิดจากแผ่นดินไหวในเม็กซิโก ซึ่งอยู่ห่างออกไป หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในชิลี วัดได้ แปดจุดแปด ตามมาตราริกเตอร์ ซึ่งเป็นผลให้เปลือกโลกในบริเวณนั้นถูกฉีกออกอย่างมาก จนเมืองกอนเซปซิออนเคลื่อนไปทางตะวันตก สาม เมตรแผ่นดินไหวอีกครั้งส่งผลให้ภูเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกหดลง หนึ่ง นิ้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า ทำให้ภูเขาหิมาลัยหลายลูกลดขนาดลง ชาวญี่ปุ่นเคยเชื่อว่าแผ่นดินไหวเกิดจากนามาสึเป็นปลาดุกยักษ์ที่อาศัยอยู่ในโคลนใต้เกาะต่างๆของญี่ปุ่น ปลาจะฟาดไปมาทำให้เกิดแผ่นดินไหว สำหรับชาวกรีกโบราณ พวกเขาแน่ใจว่าโพไซดอนเทพแห่งท้องทะเลผู้ทรงพลังทำให้เกิดแผ่นดินไหว โดยการเอาตรีศูลฟาดพื้นเมื่อเขาโกรธ ตามตำนานฮินดู ช้างแปดโลกแบกตัวเอาไว้ และพวกมันยืนบนหลังของเต่าขนาดยักษ์ที่ยืนอยู่บนงูตัวใหญ่กว่า ซึ่งขดตัวอยู่ และทุกครั้งที่สัตว์เหล่านี้เคลื่อนไหว แผ่นดินไหวก็เกิดขึ้น